เช่ามอเตอร์ไซค์300 บาท เที่ยวดอยสุเทพที่แรกเลยอยู่ตีนดอยนะ น้ำตกห้วยแก้วตรงนี้นะครับ บรรยากาศดีแต่ผมมาเดือนมกราแล้วนะฮะน้ำก็อาจจะน้อย แต่ข้อดีก็คือช่วงนี้อากาศดีนะครับ มกรานะฮะ และมีค่าเข้าด้วยนะครับที่นี่ 20 บาทนะฮะแต่เราไปที่อื่นๆได้อีกบนดอยสุเทพนะฮะเราไม่ต้องเสียเพิ่มเราใช้ตั๋วเดิมไปได้เลยนะครับ ปากทางเข้าน้ำตกห้วยแก้วนะครับ ก็เป็นอนุสาวรีย์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะฮะซึ่งเขานิยมมาสักการะมาบูชากันนะครับ และหลังอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับ ก็เป็นวัดศรีโสดานะฮะเป็นพระอารามหลวงนะครับ ถ้ามีเวลาเยอะๆนะ ตรงนี้ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก 15 นาทีมาถึงที่นี่แล้วนะครับ มานั่งพักผ่อนใช้ชีวิต slow life ที่นี่ได้เลยนะ แต่ถ้าใครมีเวลาน้อยๆ ก็มาเยี่ยมชมอย่างนี่จุดชมผีเสื้อนะครับ แต่วันนี้ก็เราไม่เห็นเลยนะครับ เขาน่าจะมาเป็นช่วงๆหน้าฝนน่าจะเยอะนะครับ เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ไม่ได้เป็นน้ำตกใหญ่ แต่ก็เป็นธรรมชาติสูงนะฮะอยู่ใกล้ตัวเมืองนี้หายากนะฮะที่เมืองใหญ่แล้วก็มีน้ำตกอย่างนี้ให้ชมกันนะครับ และผมจะไปชมอีกที่หนึ่งนะครับ สูงกว่านี้ในบนดอยสุเทพนะฮะก็คือน้ำตกมณฑาธารนะครับ เราเสียที่นี่ 20 บาทแล้วเราใช้ตั๋วเดิมไปที่น้ำตกมณฑาธาร แต่ที่นั่นเราเสียค่ามอเตอร์ไซค์อีก 20 บาทนะครับ เป็นน้ำตกที่ใหญ่กว่านี้นะครับ และก็มีที่กางเต็นท์ด้วย คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ